ระวังให้ดี พวกเขาหรือว่าเธอเหล่านี้จะมาเขย่าวงการวอลเลย์บอลเมืองไทยนำทีมโดยฟิล์มรัฐภูมิ ครั้งแรกกับบทบาทมุ้ยสตรีเหล็กผู้มีความมุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่งในกีฬาวอลเลย์บอลหัวหน้าทีมสตรีเหล็กที่เจ้ากรรมตกที่นั่งลำบากหลงรักคนมีเจ้าของจนต้องจุดพลุแอ๊บแบ๊วเรียกร้องความสนใจอยู่เสมอเสมอ
ชาติมา ฉันไม่ค่อยสบาย ไม่สบายได้ไงอ่ะ ก็เมื่อเช้าอ่ะหนูยังเห็น
ตามมาติดๆกับแท็กพลันอยู่รับบทขันโตกสตรีเหล็กมีพิษแต่งตัวจัดจ้าติ่งตลอดเวลาหวังดีเมาได้ทุกค่ายซ้ายทีขวาทีไหลลื่นเอาตัวรอดเก่ง
มันด่าเจ๊ว่าเจ๊เป็นตุ๊ดแก่เป็นเอดตาย แก่หัวทองนะบอกหมกป้านะเป็นเบาหวานเป็นความดันแต่เป็นมะเร็งตาย
และขอเชิญคุณผู้ชมพบกับน้อยหน่าสตรีเหล็กกังก้าถอยเถื่อนได้ใจรับบทโดยแจ๊ดชวนชื่นจากนักเลงหัวไม้กลายเป็นนักเลงไม้ป่าเดียวกันจากประสบการณ์ฟินเฟอร์ในอดีตจึงทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป
กูเคยจะเอาออกนะเว้ยไม่เคยเอาเข้ามึงรู้ไหมกูรู้สึกยังไง เพลิดเพลินมาก
ที่มาพร้อมกับเสียงแผ่นดินสะเทือนทุกครั้งของการเคลื่อนไหวนุสตรีเหล็กร่างยักษ์สไตล์ไบซันเกิลที่ชอบทึกทักว่าตัวเองบอบบางซะเหลือเกินแต่เอาเข้าจริงๆแล้วกินเหมือนปอบถึกเหมือนควาย
เฮ้ยใครหัว
รับบทโดยต๊อบชัยวัฒน์
ยังไม่อิ่มเหรอ
ยังค่ะคุณหมียังไม่อิ่มเลยเพิ่งครึ่งกระเพาะ
เพื่อนไปหมดแล้ว
สำคัญสุดๆกับคนนี้ตุ๊กกี้สุดารัตน์กับบททอมบอยคูบีโค้ชทีมสตรีเหล็กผู้ผลักดันความฝันทีมสตรีเหล็กให้เป็นจริงแถมยังเป็นทอมขี้เหงาเฝ้ามองหาคู่ครองตลอดเวลาชอบนักที่จะอวดปศุสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงไว้กับสาวๆเสมอ
ข่อยขอลากลับลำปางก่อนเด้อคิดฮอดควายบ่มีคนดูแลควายเลย ถ้าเกิดว่ามีโอกาสสิพาควายมาเลี้ยงกรุงเทพ
ติดตามคลิปต่อไปพบกับการเปิดตัวกลุ่มนักแสดงวัยรุ่นที่จะมาร่วมแซบกับทีมสตรีเหล็กตบโลกแตก